สวัสดีครับผม พามาเบิ่งผักอยู่หน้าห้องนวดนะครับ นี่วางไว้เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ มีสองชั้นครับ ชั้นบนนะครับ ที่เห็นนี่เป็นชั้นบนนะครับ นี่มีหลากหลายนำกันครับ จักผักหยังเป็นผักหยังแน่พี่น้องเอ้ย นี่ชั้นบนนะครับ นี่ชั้นบนนะครับ เป็นชั้นบน กำลังงามครับ นี่ชั้นล่างครับ นี่เป็นชั้นล่างนะครับ ก็เพิ่งเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ วางไว้หน้าห้องครับ เพื่อโชว์นะครับ โชว์ ไปโชว์ผู้ป่วยนะครับ งามดีครับ กำลังพอกินนะครับ ส่ำนี้กำลังกรอบ กรอบนะครับ นี่ หน้าห้องนวดเลย หน้าห้องนวดเลยนะครับ นี่ครับ ผักสลัดนะครับ โอ้ แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่กำลังกรอบๆ แล้วครับนี่ ว่าเนี่ยเก็บกินเกือบซุมื้อนะครับ ช่วงนี้ครับ มันหลายครับ มันหลายครับ มันหลาย เก็บกินเกือบซุมื้อ สารพัดผักครับ เยอะแยะครับ หลายโพดครับ เป็นหน้าห้องนวดเลยนะครับเนี่ย หน้าห้องนวดเลยอันนี้ครับ ผู้ป่วยมาเพิ่นก็ย่างเบิ่งนะครับ ย่างเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลือกเอานะครับ เข้าในแปลงนะครับ ก็เลือกเอา เมื่อวานนี้ก็เข้ามาตอนค่ำๆ นะครับ คนหนึ่งนะครับ ตอนค่ำๆ มาเข้ามา ขอซื้อผักหน่อยค่ะ เลือกเอาเลยครับ ได้เลือกเอา อยากได้ต้นใดเลือกเอาเลยครับ อยากได้ต้นใดเลือกเอาเลย ขายไป ขึ้นกับปลูกนะครับ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าสิปล่อยเบิดบ่ได้นะครับ ต้องเสริมกันไปเรื่อยๆ ครับ เสริมกันไปเรื่อยๆ ปล่อยให้หมดไม่ได้ครับ ปล่อยให้หมดไม่ได้ นี่ กำลังงามครับ กำลังงาม เบิ่งใบพี่น้องเอ้ย ตาสะออนบ่ล่ะครับ นี่ครับ เบิ่งคักๆ ครับ โอ้ย กินกับลาบเบิ่งเนี่ย โอ้ นี่ครับ เขาก็สิงามแบบนี้นะครับ มันเบิ่งงาม แต่อยู่แถวบ้านเฮาคือสิบ่ยังครับ เดี๋ยวมานั่งก่อนพี่น้อง นั่งถ่ายเลยบาดนี้ เห็นกันกว้างๆ เลยครับ มุมกว้างๆ นะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็บ่หลายแล้วครับ เห็นส่ำนี้แล้วครับ นี่ครับ ตามที่ผมเคยบอก เป็นพื้นที่จอดรถนะ แค่นี้นะครับ นี่ แค่นี้เองครับผม แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหมุนเวียนตลอด เฮ็ดหมุนเวียนตลอดบ่ให้ขาดนะครับ ไม่ให้ขาดนะครับ ทำหมุนเวียนตลอดไม่ให้ขาด จะได้ขายตลอด พื้นที่จำกัดแต่ว่ามีขายตลอด จะมีมาทางนี้นะครับ นี่ทางนี้นิดนึงครับ นี่นะครับ มีทางนี้นำครับ กะหลายชนิดหลายอย่างครับ ตอนนี้กะบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดแน่นะครับ มันนึ่งมันนืดแล้วครับ หลายครับหลาย ผมเองอาจสิบ่มีความรู้ในด้านนี้นะครับ จักว่าเพิ่นลงอิหยังแหน่นะครับ บ่ค่อยมีความรู้ในด้านนี้นะ เพิ่นลงผักอิหยังแหน่ก็รู้จักเป็นบางอย่างครับ เป็นบางอย่าง เป็นบางชนิดนะครับ รุ่นนี้รุ่นน้อยครับ รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วนะครับ ที่เห็นข้างบนเป็นรุ่นจิ๋ว แต่ว่าบางต้นก็ หรือว่าบางชนิดก็พอเก็บแล้วนะครับ ยามเบิ่งแล้วงามครับพี่น้อง สวยครับ สวยงามครับ สวยงาม ทางนั้นก็บ่น้อยหน้านะครับ ข้างบน ข้างบนก็บ่น้อยหน้าครับ ข้างบนก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ย้อนแสงให้เบิ่งเลยครับ ทำย้อนแสงให้ดูเลยเนี่ยครับ นั่งอยู่ใกล้นี่หอมนะครับ มีกลิ่นหอมครับ หอมผักนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆ กันเลยครับ บัดนี้ เข้ามาในแปลงแล้วนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ สังเกตต้นนี้ครับ ต้น นี่ แต่ละต้นนี่ครับ บ่ธรรมดา นี่ เขียวกลางดงครับ เขียวกลางดงเลยนะครับ ต้นนี้สวยงามครับ เบิ่งไกลครับพี่น้อง นี่เป็นจุดเด่นเลยนะครับ นี่ อยู่กลางหมู่ครับ นี่นะครับ สวยครับ มีรุ่นจิ๋วครับ รุ่นจิ๋ว น้องเล็กครับ น้องเล็กครับ น้องเล็ก เมื่อคืนนี้ก็ปลูกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการปลูก ปลูกไปสามถาด สี่ถาดนะครับ นี่ ตัวนี้โดดเด่นเลยครับ นี่ โดดเด่นเลยตัวนี้ งามครับ งาม สวยงามครับ นี่ครับ ไปไสยาย ไปซื้อถุง โอ้ ยายบุ๋มไปซื้อถุง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับพี่น้อง เป็นวันหยุดนะครับ ไม่มีการรักษานะครับ วันนี้ครับ ผู้ป่วยก็จะกลับบ้านวันนี้กันทุกคนเลยนะครับ เหลืออยู่สองท่านนะครับ เหลืออยู่สองท่านก็จะกลับวันนี้นะครับ จะกลับบ้านวันนี้นะครับ ร้านก็จะเงียบแล้วครับ ทีนี้ครับ วันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของคุณหมอด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของคุณหมอด้วย เป็นวันหยุดของคุณหมอด้วยนะครับ วันนี้ครับ เป็นวันหยุดของคุณหมอนะครับ ป่วยกะกลับบ้านของผู้ป่วยครับ เบิ่งฝั่งนี้นะครับ นี่ เบิ่งรุ่นจิ๋วครับ รุ่นน้อยครับ รุ่นจิ๋วรุ่นเล็กครับ นี่ปลูกเสริมกันครับ ตามที่ผมบอกครับ เสริมเรื่อยๆ เสริมเรื่อยๆ ปลูกเสริมกันเรื่อยๆ นะครับ ปลูกเสริมกันเรื่อยๆ ครับ อันนี้หมด อันนี้เสริมครับ จะไม่ขาดครับ จะได้ไม่ขาด สวยงามครับ สวยงาม บรรยากาศก็ธรรมชาตินะครับ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ และร่มรื่นครับ ลมกำลังเย็นครับ ตอนเช้าๆ ครับ กำลังเย็นนะครับ นี่ครับ นี่ดอกม่วงดกครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ในธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ บ่ได้อยู่แออัดนะครับ เป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่ครับ มนต์เสน่ห์ของที่นี่เลย ข้างหน้าเราก็จะเป็นครัวนะครับ แม่ครัวเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอยู่ครับ ก็เลยถือโอกาสออกมานะครับ นั่งเฮ็ดคลิป ยืนเฮ็ดคลิปนี่นะครับ อาจสิบ่ละเอียดนะครับ เห็นบ่ทั่วถึงนะครับ ขอโทษขออภัยหลาย เพราะว่าผมก็ย่างยากคือกันครับ กัดฟันสู้แล้วครับ เพื่อเอฟซีครับ บ่ได้เบิ่งผู้ป่วยก็พามาเบิ่งผักแล้วครับมื้อนี้ แน่นอน ผมมักแต่ต้นนี้แหละครับ โอ้ย โดดมาอย่างใดกว่าหมู่นี่ ส่วนลวดนะ ถ้าสิว่าภาษาบ้านเฮา ส่วนลวดกว่าหมู่ เบิ่งหมู่เขาครับ เบิ่งหมู่เขา เบิ่งหมู่เขาบ่ปานใดนะครับ เพราะว่าต้นนี้มาจั่งใดครับนี่ นี่ครับ เห็นรุ่นเดียวกันเขาก็บ่ปานใดนะครับ นี่ เบิ่งรุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่เพิ่นนี่ โอ้ย โดดเด่นมาเลยครับ สวยงามครับผม สวยงาม ผมก็ติดใจตรงนี้ ไอ้เขียวกลางดงนี่นะครับ ลงป่าไม่ใส่พวกนี้อยู่ผู้เดียวนะครับ สงสัยเขาจงใจเฮ็ดนะครับ จงใจทำให้มันเป็นแบบนี้นะ จงใจทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามครับผม สวยงาม สวยงามมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง นี่ เจอกันคลิปหน้าครับ